เราลองไปมูกันไหมไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วถ้าบันนี่ปลอดภัยเจ้าของจะรำถวายครับ
ฮะ
ต้าแม่เจอบันนี่แล้วนะ
เฮ้ย เจอวันนี้แล้ว
ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่าน
วันนี้ผมรำไปแล้วอะพรุ่งนี้ถึงตาพี่บอมบ้าง
อย่าบอกนะ ว่าตาก็ขออ่ะขออะไร
ไม่บอก
เออ
อืม
แล้วนี่ ตกลงเรามาที่นี่กันทำไมเนี่ยถามตั้งแต่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ยอมบอก บอกได้ยัง
สวยดีที่เนี่ย
รู้ว่าสวยแต่บอกได้ยังว่ามาทำไม บอกได้ยังบอกได้ยังครับ
เออเออ บอกก็ได้ ก็ผมขอไว้ว่าถ้าเราเจอบันนี่อ่ะจะให้พี่บอมเนี่ยใส่ชุดพี่หมื่นเข้าวัด
เฮ้ย จริงดิ
อืม
ไปขออย่างนั้นได้ไงเนี่ย ก็ได้
อืม
แต่ว่า เราต้องใส่คู่กัน
แต่ผมไม่ได้ขอไว้แบบนี้นะเดี๋ยวท่านงงขึ้นมา
ไม่งงหรอกนะแล้วก็ใส่ใส่ไปเถอะโอเคนะ โอเคนะตกลงแล้วนะอ่าโอเคครับโอเคครับโอเคครับไปครับไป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 
แต่แต่
โอ้โห ว้าว วัดอรุณช่างงดงามยิ่งนัก หมื่นต้า ดูท่านจะอินยิ่งกว่าข้าอีกนะ
แน่นอนอยู่แล้วท่านหมื่นบอมเพราะที่นี่เนี่ยช่างงดงาม ทุกที่ล้วนน่าเช็คอิน
วันนี้อ่ะร้อนไม่ไหวเลย
ใช่แล้ววันนี้อากาศเนี่ยร้อนบูบวาบยังไงไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นต้อง
ดึงดันดม
อ่า ช่างสดชื่นหาได้เปรียบ
ไอเทมใหม่ของคนเจนคูล
ถูกต้อง สดชื่นกันแล้วเนี่ยท่านหมื่นบอมครับ
ครับผม
ท่านพร้อมที่จะไปชักภาพกันต่อหรือยัง
พร้อมแล้วอ๋อเจ้า
ไป let's go
ได้ ได้แต่งชุดไทยย้อนยุคตามกระแสในสถานที่ signature แบบเนี้ย ก็ไม่เลวเลยนะ นักท่องเที่ยวเขาก็แต่งกันเยอะเลย ชื่นใจในความเป็นไทยจริงๆ แถมยังดู cool อีกด้วย อินเทรนด์สุดๆ
วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา และเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง มีไฮไลท์คือพระปรางริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่โดดเด่นเป็นสง่า ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้แต่งชุดไทยเดินเที่ยวอินไปกับบรรยากาศที่เฟี้ยวมาก
ส่วนคนไทยมีความเชื่อว่าการมาไหว้วัดอรุณจะทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์ทุกคืนวัน อีกหนึ่งที่เป็นตำนานร่ำลือของที่นี่ คือจะมียักษ์วัดอรุณสองตน ยืนตระหง่านทำหน้าที่ปกปักรักษาและเฝ้าสิ่งมีค่าให้วัด ดังนั้น นอกจากไปวัดอรุณไหว้พระปรางแล้ว ลองขอพรกับพญายักษ์ทั้งสองตนดู ให้ท่านช่วยปกปักรักษาสิ่งมีค่าให้อยู่กับเราไปนานๆ ต้า
อืม
อืม
โอ้ ขอบคุณมากพี่บอม ช่วยได้เยอะเลย
โอ้ เฮ้ย ถ้างั้นเรา ไปถ่ายรูปมุมนั้นกันต่อไหม
อืม ได้ แต่ก่อนไปเนี่ยขอเติมอะไรสดชื่นสดชื่นนิดนึง
อืม นี่ใช่ไหม
อ่า สดชื่นขึ้นมาแล้ว งั้นเราไปเติมของหวานอีกสักหน่อยดีกว่า
อืม ไป
ไป
let's go
อืม
เฮ้ย อู้น่ากินอ่ะ
อ่า อันเนี้ยหลาย item ช่วยดับร้อน ใครมาที่เนี่ยก็ต้องกิน
อืมจัดเลยดีกว่า อืม วานิลลาอัญชัน และอันเนี้ย
อันนี้เหรอ ให้ถ่าย ลองชิมมั้ยล่ะ อืม
ไม่เป็นไรอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไปถ่ายคอนเทนต์ข้างในกันต่อไหม
อืม ได้
ไปไป ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
โอเค วิถ่ายข้างหลังข้างหลังมาอย่างนี้หน่อย
อืม มา
มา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 
อุ้ย
มุมนี้แบบใช่เลย อือหือ
เฮ้ย มีคนเป็นลม เฮ้ย Are you okay? You good?
It's, it's so hot. ร้อน มาก
Uh, Are you okay? Are you okay?
Oh,
Sit up, sit up, sit up.
oh,
Slowly.
just too hot.
มีมีน้ำไหมอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยาดมมิ้นท์อ่ะโชคดีนะเอา spare มาด้วย
อืม ลองดู
Slowly. Are you feeling better?
Yes. Thank you guys. Can you help me to stand up?
Oh yeah, sure, sure, sure.
Yeah, sure, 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 sure.
Alright, come on.
Oh,
Oh. You good?
thank you guys.
Okay.
You good now?
Yes. Feeling much better. What is this?
อ่ะยาดมมิ้น
Yadom Min?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
What is Yadom Min?
It's a Thai herbal inhaler.
Really?
Yeah.
I never heard this before.
It's so good in Thailand.
Yeah, it's very, yeah, it's very popular right now.
Yeah.
Thank you so much, guys.
No, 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 it's okay. It's a gift from us.
Yeah.
Really?
Gift from Thailand.
You can keep it.
Thank you so much.
Yeah, sure.
You are so kind.
Take care.
See you. Take care of yourself.
See you.
Thank you.
Thank you. ดีใจจัง ได้ช่วยฝรั่งด้วย
ยาดมมินนี่เจ๋งจริง
เจ๋งมาก สุดยอดมาก
เฮ้ย
อืม
ถ้างั้นเราไปถ่ายในโบสถ์ข้างในไหม
อืม ได้ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันด้วยดีกว่า จะได้ไปเดินเล่นแล้วก็ไปถ่ายรูปที่อื่นด้วย
อืมไปไปถ่ายไหม
เนี่ยผม
อ่ะยืนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ผมเดินไป เผลอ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 เฮ้ย อะไรนะ เออ วันนี้สนุกมากอะได้ทำอะไรเยอะแยะเลยที่ไม่เคยทำ
แน่นอนก็การที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ทำความดีด้วยนะก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ความสดใส
อืม
happy
โอ้สาธุ high five
ครับผ มอ่าอ่า
โอเค เออ แล้วก็ผมอยากจะบอกอะ
ว่า
ต้ากำลังจะบอกอะไรอะ ขอเตรียมใจก่อน
ผมจะบอกว่าเวลายังเหลือเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่า เออเออเออไปดิ
โอเคไปต้า
อืม โอ้โห ไม่รอเลย
เอ้า
ไปสกายเลย
แม้อากาศจะร้อนแค่ไหน แต่การพกไอเทม cool ๆติดตัวไว้แล้วแบ่งปันให้คนอื่นได้สดชื่นคลายร้อนไปด้วยกันเนี่ยโคตรจะมีความสุขเลย จนมีแรงเที่ยวได้ทั้งวัน ถ้าอยากรู้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะ ไม่ได้นั่งรถตุกๆเที่ยวแบบนี้มานานแล้ว วันนี้ไกด์ต้ากับไกด์พี่บอมเนี่ยจะพา เอฟ ซี ทุกคนนั่งรถตุกๆเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์กันครับ
เปลี่ยนชุดทำไมเนี่ย
โอกาสพิเศษอะกินให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าผมจะเป็นคนเลี้ยงเองเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าตังค์หายอะ
ยาดมมินยาดมมินหอมเย็นชื่นใจยาดมมินยาดมมินกลิ่นจากสมุนไพร